大家好นักเรียนป.2 เป็นยังไงบ้างวันนี้สบายดีไหม วันนี้เราจะมาช่วยนักเรียนติว อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนอะไรมาบ้างเสร็จแล้วค่อยเพิ่มคำที่เหลือให้นักเรียนนะครับ眼睛ตา鼻子จมูก耳朵หู嘴巴ปาก头发เส้นผม眼睛鼻子耳朵嘴巴头发ตามด้วยรูปภาพที่นักเรียนเห็นอันนี้คือมือถูกต้องแล้วมือภาษาจีนต้องพูดว่า手手手ใช้ได้คำนี้ใช้ได้ทั้งมนุษย์และใช้ได้ทางสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับส่วนคำนี้เมื่อกี้เราเรียน手ไปแล้วมือไปแล้วเราก็ต้องเรียนเจียวไปด้วยถูกไหมครับเจียวเจียวเจียว เจียวแปลว่าเท้า นะครับส่วนคำนี้ เราทุกคนไม่มีเลยอยากมีไหมเด็กๆอยากมีหรือเปล่าเราจะคิดว่าเด็กๆคงอยากมีเพราะว่าจะได้บินไปท้องฟ้าใช่ไหมบินสูงๆเลยสนุกจะตาย โอเคอันนี้อ่านว่า翅膀翅膀翅膀แปลว่าปีก นะครับ ส่วนคำนี้จะอ่านว่า有有有ความหมายก็คือมีอ้าวแล้วใช้ยังไงยกตัวอย่าง ตัวนี้สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ ถูกต้องอ่านว่าเหนียวเหนียวแปลว่านก แล้ว นกมีอะไร มีปีกถูกไหมซึ่งเราก็ต้องพูดว่าเหนียว有翅膀เหนียว有翅膀โอเคนักเรียนรีบๆเปิดหนังสือนาที25ข้อที่1เห็นไหมเสือดาวเขาจะให้เราทำอะไรเขาจะให้นักเรียนฟังเราพูดเสร็จแล้วก็เขียนหมายเลขเรียนตามลำดับใส่ในวงกลมนะครับตั้งใจฟังแล้วข้อที่1คืออะไรข้อที่1尾巴尾巴ข้อที่2眼睛眼睛ข้อที่3鼻子鼻子ข้อที่4耳朵耳朵เจอหรือยังเร็วๆส่วนหน้าที่25ข้อที่2ให้นักเรียนฟังเราพูดเลือกตัวที่ถูกต้องนะครับรีบเตรียมดินสอไว้เตรียม1 2 3มาข้อที่1眼睛眼睛ข้อที่2翅膀翅膀ข้อที่3鼻子鼻子ข้อที่4脚脚ข้อที่5耳朵耳朵ข้อที่6尾巴尾巴ทำถูกต้องไหมนักเรียนตอนนี้เปิดหนังสือนาที27นะครับวันนี้เราจะมาสอนนักเรียนพูดคำว่าขอโทษและไม่เป็นไรสำหรับไม่เป็นไรนะเขาพูดได้2รูปแบบ นะครับแล้วตอนนี้เรามาเรียนรู้กันขอโทษต้องพูดว่าอะไร对不起对不起ส่วนไม่เป็นไรก็คือ没关系没关系มีอีกรูปแบบหนึ่ง没事儿没事儿อีกครั้งหนึ่ง对不起没关系。